ปั่นจักรยานรับรองหิวแน่
ฟิตเนสแน่ กินได้คุ้มแน่งานนี้
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
อากาศสวัสดีค่ะ
นี่ไงร้านอาหารที่เราจะมากินกันวันนี้ลูก ชอบไหม
จริง ชอบแม่ร้านอากาอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ต์หนูอยากกินมาก
เออหนูอยากกินมากเลย
อยากกินงั้นเดี๋ยวเราลุยกันเลยนะกินให้เต็มที่นะวันนี้โอเคไปไป
โอเค โอเค เฮ้ยเดี๋ยวพี่วาว
อะไร
นี่ร้านอากาบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นเลยนะมีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยแล้วถ้าเกิดแบบเรากินไม่ค่อยเก่งแล้วเรามากินเราจะกินคุ้มหรอไม่ได้เตรียมตัวมาด้วยนะ
เออวันนั้นสิแล้วทำไงดีล่ะ
เอางี้ไหมพี่วาเราไปวิ่งกันแบบมันเหนื่อยๆก็จะได้หิวไง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะเต้นดีกว่าค่ะชอบเต้นเต้นมันก็ออกกำลังกายเหมือนกันนะเสียเหงื่อเยอะด้วย
พี่วางั้นเอางี้ดีกว่าเรามาแข่งกันว่าวิธีของใครจะกินได้เยอะกว่ากัน
ได้ เรามาแข่งกันใครแพ้เต้นกลางห้าง
ปั่นจักรยานรับรองหิวแน่
กระโดดตบรับรองกินได้เยอะแน่นอน
สวัสดีค่ะคุณลูกค้ากี่ท่านคะ
5,000ค่ะ
ท่านเรียนเชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะตรงนี้เนาะโอเคค่ะ
วิ่งเนี่ยแหละหิวแน่
เอาป้าแล้ววาวากับวาวไปไหนอะคะ
ใส่ไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
เออเห็นวิ่งไปทางนู้นอะ เรากินก่อนแล้วกัน
ฟิตเนสแน่กินได้คุ้มแน่งานนี้
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารนะคะทาโกะสองที่ครับผม
ค่ะ ค่ะ
เนยครับ
ค่ะเห็นไหม
ยำแซลมอนครับผมสาหร่ายค่ะปูครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ฮูลาฮูปนี่แหละรับรองกินนี่กับพี่วาวแน่
ขออนุญาตเสิร์ฟอาหารค่ะคอนโดแดงหมูผักไก่ซีฟู้ดหรือเป็นเนื้อวัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหกุ้ เยอะ
เต้นเนี่ยแหละเหนื่อยสุดแล้วกินได้เยอะด้วย
โอ้โหอาหารเยอะจังเลยค่ะ
เหนื่อยหิวด้วยอ่ะ
โอ๊ย
โอ๊ยปวดท้องหิวจะตายแล้วเนี่ย
โอ๊ย เหนื่อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยทั้งเหนื่อยทั้งหิวเลยอ่ะ ตอนเนี้ยบุฟเฟ่อะไรมาเขากินได้หมดเลยรับรองเขาชนะพี่วาวแน่ พี่วาวได้เต้นกลางห้างแน่นอน
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะได้เต้นกลางห้าง ตอนนี้หิวแบบกินช้างได้ทั้งตัวแล้ว
โอ้ โหน่ากินมากเลยหิวอ่ะ โอ้โหแม่น่ากินมากเลยงั้นขอกินเลยได้ไหมคะ
ก็กินเลยนะสิแม่รออยู่นานแล้วหนูหายไปไหนกันมาเนี่ยดูสิแม่กับน้องกินไปตั้งเยอะแล้ว
หูพี่วาของกินเยอะแยะขนาดเนี้ยเขามีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
นี่เขามีชุดโปรโมชั่น Back to School เมื่อมาทานกับผู้ใหญ่ 2 ท่าน เด็กได้รับส่วนลด 50% แล้วถ้าใครเป็นสมาชิกของอากานะ มาทานกับผู้ใหญ่ 2 คน เด็กฟรีไปเลย 1 คน แต่สูงไม่เกิน 130 นะ ส่วนเด็ก
โหเลิศอ่ะ ขายของปะเนี่ย ถ้าจะขายของก็ขายของให้หมดสิจ๊ะ นี่เลยชุด Meat Lover ถ้ามาทานกับผู้ใหญ่สองท่าน เด็กจะได้ทานในราคาเริ่มต้นแค่ 85 บาทเอง ว้าว นี่วีว่าเอาหอยดีกว่าเนี่ยเนื้อนุ่มมากเลยเดี๋ยวพี่ย่างให้
อุ้ยวีว่ากินกุ้งดีกว่ากุ้งอ่ะอร่อยของโปรดวีว่าเลย
เนี่ยวีว่าแซลมอนก็เนื้อหวานหวานอร่อยมากพี่เคยกินแล้วเดี๋ยวพี่ย่างให้
นี่วีว่าเห็นไหมนี่คือฮีรานิคุนะนี่ลักษณะพิเศษของมันคือมีรูปร่างเหมือนใบไม้เลยนะ
วีว่าเอาวันนี้ดีกว่าหมูสามชั้นซอส spicy โกชูจังเนี่ยเอา โหเลิศอ่ะขายของปะเนี่ย ถ้าจะขายของก็ขายของให้หมดสิจ๊ะ นี่เลยชุด Meat Lover ถ้ามาทานกับผู้ใหญ่สองท่าน เด็กจะได้ทานในราคาเริ่มต้นแค่ 85 บาทเอง ว้าว นี่วีว่าเอาหอยดีกว่าเนี่ยเนื้อนุ่มมากเลยเดี๋ยวพี่ย่างให้
อุ้ยวีว่ากินกุ้งดีกว่ากุ้งอ่ะอร่อยของโปรดวีว่าเลย
เนี่ยวีว่าแซลมอนก็เนื้อหวานหวานอร่อยมากพี่เคยกินแล้วเดี๋ยวพี่ย่างให้
นี่วีว่าเห็นไหมนี่คือฮีรานิคุนะนี่ลักษณะพิเศษของมันคือมีรูปร่างเหมือนใบไม้เลยนะ
วีว่าเอาวันนี้ดีกว่าหมูสามชั้นซอส spicy โกชูจังเนี่ยอร่อยมาก นี่พี่ปิ้งแล้วนะ
นี่วีว่า pork chop ซอสอากะพรีเมียมมากตัวเนี้ยมีคนสั่งเยอะมากเดี๋ยวพี่จะทำให้วีว่ากินเอง
โอ้เลิศอ่ะ ขายของปะเนี่ย ถ้าจะขายของก็ขายของให้หมดสิจ๊ะ นี่เลยชุด Meat Lover ถ้ามาทานกับผู้ใหญ่สองท่าน เด็กจะได้ทานในราคาเริ่มต้นแค่ 85 บาทเอง ว้าว นี่วีว่าเอาหอยดีกว่า เห็นเนื้อนุ่มมากเลย เดี๋ยวพี่ย่างให้
อุ้ยวีว่ากินกุ้งดีกว่ากุ้งอ่ะอร่อยของโปรดวีว่าเลย
เนี่ยวีว่าแซลมอนก็เนื้อหวานหวานอร่อยมาก พี่เคยกินแล้วเดี๋ยวพี่ย่างให้
นี่วีว่าเห็นไหมนี่คือฮีรานิคุนะนี่ลักษณะพิเศษของมันคือมีรูปร่างเหมือนใบไม้เลยนะ
วีว่าเอาวันนี้ดีกว่าหมูสามชั้นซอส spicy โกชูจังเนี่ย โอ้เลิศอ่ะ ขายของปะเนี่ย ถ้าจะขายของก็ขายของให้หมดสิจ๊ะ นี่เลยชุด Meat Lover ถ้ามาทานกับผู้ใหญ่สองท่าน เด็กจะได้ทานในราคาเริ่มต้นแค่ 85 บาทเอง ว้าว นี่วีว่าเอาหอยดีกว่า เห็นเนื้อนุ่มมากเลย เดี๋ยวพี่ย่างให้
อุ้ยวีว่ากินกุ้งดีกว่ากุ้งอ่ะอร่อยของโปรดวีว่าเลย
เนี่ยวีว่าแซลมอนก็เนื้อหวานหวานอร่อยมาก พี่เคยกินแล้วเดี๋ยวพี่ย่างให้
นี่วีว่าเห็นไหมนี่คือฮีรานิคุนะนี่ลักษณะพิเศษของมันคือมีรูปร่างเหมือนใบไม้เลยนะ
วีว่าเอาวันนี้ดีกว่าหมูสามชั้นซอส spicy โกชูจัง เนี่ยอร่อยมาก พี่ปิ้งแล้วนะ
นี่วีว่า pork chop ซอสอากะพรีเมียมมากตัวเนี้ยมีคนสั่งเยอะมากเดี๋ยวพี่จะทำให้วีว่ากินเอง
ขอบคุณค่ะพี่ใจดีจังเลย
แม่คะเตาปิ้งเนี่ยดูไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ
อ๋อเตาเนี่ยเหรอลูกเตาถ่านนะที่เนี่ยเขาใช้เตาถ่านเราได้กลิ่นหอมธรรมชาติมากๆเลยลูก
อ้าวน้ำจิ้มหายไปไหนล่ะ
อ๋อ น้ำจิ้มเหรอ ได้ เดี๋ยวจัดให้ นี่ไงได้แล้ว เนี่ยแหละ น้ำจิ้มสูตรพิเศษของร้านนี้เลย
โอ
อ่ะ
้